กราฟทองคำประจำที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน time frame ของ time frame สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นกันว่านะครับ ทองคำนะครับ ก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ สร้าง เอ ที เอช ต่อเนื่องอยู่หลายครั้งนะครับ สุดท้ายก็ไปสร้าง เอ ที เอช ได้นะครับ ที่ราคา สามศูนย์ห้าเจ็ด นะครับ ก่อนมีการย่อพักตัวลงมาและปิดตัวลงนะครับ ที่ราคานะครับ สามศูนย์สองแปด นะครับ ถือว่า มีการทำราคาขึ้นไป นิวไฮ ได้อย่างรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีจุดที่เขาลงมาพักตัวได้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ที่เขาลงมาได้ถึง ราคานะครับ สองเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ก่อนดิดกลับไปพักตัวที่ราคา สามพันยี่สิบสาม เนาะนะครับ ลงมาตรงนี้ตรงนี้นะครับ สามพันยี่สิบสาม ประมาณตรงนี้นะครับ มีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ครับว่า ในสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับนะ สัปดาห์หน้าของเรานะครับ ก็ ทองคำนะครับ มีโอกาสที่เขาจะ ย่อลงมาก่อนนะครับ มีโอกาสที่จะย่อลงมานะครับ เพื่อจะทำไส้ล่างเหมือนกันครับ ทำไส้ล่างเพื่อจะขึ้นไปต่อได้ ถ้าเขา เปิดตลาดมาเนาะ แล้วเขาทำไส้ลงไปอย่างเงี้ยนะครับนะ เขาอาจจะพักตัวที่ประมาณราคา สามพันสามร้อย เหมือนเดิมครับ ที่ไส้ของเขานั้นนะ แล้วก็ดันขึ้นไปครับ เพื่อจะไปหาไส้ที่เขาทำไว้ก่อนหน้านี้ครับ ก็คือ ใกล้เคียงนิวไฮครับ ประมาณ สามศูนย์ห้าศูนย์ ครับ แต่ถ้าเขาไปยืน สามศูนย์ห้าเจ็ด ได้ มีโอกาสที่เขาจะ ทำราคาขึ้นไปต่อที่ all time high ที่ผมมองไว้ก็คืออาจจะไปได้ถึง สามศูนย์แปดเจ็ด นะครับ ต้องดูกันว่าเขาทำไส้ล่างเอาไว้เยอะไหม ถ้าทำไส้ล่างเยอะแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะดันตัวขึ้นไปเป็นแบบ pattern คล้ายๆตัวนี้นะครับ นะครับ นะครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าเขานะครับ เอ่อ เปิดมานะครับ แล้วก็ดันตัวขึ้นไปเลยนะครับ ดันตัวขึ้นไปเลยปั๊บเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่เขาจะนะครับ เราไม่ผ่านนะ สามศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาได้เหมือนกันครับ จุดที่ผมมองว่าถ้านะครับ แท่งวีคครับ มีโอกาสที่เขาจะลงมาเนี่ย ลึกสุดเนี่ยนะครับ ถ้า ถ้าเขาไม่เป็นเปลี่ยนเป็นขาลงเนาะนะครับ ลึกสุดทำไส้เนี่ย ผมมองว่าน่าจะได้ถึงประมาณแค่ สองเก้าแปดศูนย์ ครับ ที่ทำไส้ในในครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ดังขึ้น แต่ถ้าหลุดโซนนี้ไปได้นะ สองเก้าแปดศูนย์ นะครับ มีโอกาสที่เขาจะลงมายาวได้ถึง สองเก้าห้าสี่ นะครับ สองเก้าห้าสี่ นะครับ ก็เป็นไปได้ครับ อาจจะลงได้ถึง สองเก้าห้าสี่ แต่ต้องมีปัจจัยที่แบบค่อนข้างรุนแรงเนาะที่จะทำให้กราฟสัปดาห์เนี่ยครับลงมาได้ถึง สองเก้าห้าสี่ เลยนะ ผมมองว่า สองเก้าแปดศูนย์ นี่ก็น่าจะนะครับเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับใน time frame day ครับว่า time frame day เขาทำอะไรให้เราเห็นบ้างเนาะนะครับ time frame day นะครับก็ยังไม่ได้เกิด action นะครับ นะครับที่จะมีการกลับตัวอย่างน่าสนใจหรือว่าโอกาสที่จะกลับตัวแบบสมบูรณ์เนาะ มีโอกาสที่นะครับแท่งใหม่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะย้อนขึ้นไปได้ครับสำหรับแท่ง day นะอาจจะทำไส้ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับมาเก็บถ้าเขาเก็บแล้วไม่หลุด สามพันสามร้อย เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะหลุด กลับขึ้นไปที่เดิมครับหรือไป test ประมาณแนว สามศูนย์สี่หก สามศูนย์ห้าเจ็ด ได้ครับถ้าเขายืนได้ก็ไปต่อนะสำหรับกราฟ day นะเพราะว่าตัว พี เอ ครับที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้แข็งแรงอะไรครับถ้าเขาแข็งแรงเนี่ยเขาต้องอ่า อ่าไม่ได้ทำไส้ขึ้นมาขนาดนี้นะครับ นี่ไส้เยอะไปครับ มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปต่อเหมือนกันนะครับ ถ้าในส่วนกราฟ day เนาะไปดูในทับอ่าของ สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเป็นยังไงเนาะ สี่ ชั่วโมงนะครับก็นะครับมีนะครับทรง คิว เอ็ม อยู่เนาะนะครับ Head and Shoulder นะครับ หลายๆคนก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะว่านะครับเป็นทรงนี้นะครับ Head and Shoulder นะครับนะครับนะครับ Head and Shoulder เพราะฉะนั้นก็มีไหลอยู่แล้วครับ มีไหลนะครับมีไหลตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็ลงมาได้ครับนะครับ ถือว่าเป็น คิว เอ็ม ที่สวยครับ Head and Shoulder นะ ตรงนี้นะครับ แต่ต้องดูนะครับว่าแท่งนี้นะครับที่เขารีขึ้นมาเนี่ยปั๊บเนี่ยจะมาชนะไหลได้หรือเปล่า ก็คือนะครับอยู่ที่ราคานะครับนะอยู่ที่ราคานะครับ สามพันสามสิบแปด ครับกับ สามพันสี่สิบหก จุดนี้แหละครับ เป็นแนวที่จะรับของ Head and Shoulder นะครับ ถ้าสามารถที่จะ Head and Shoulder สมบูรณ์ครับเขาจะทำตัวแบบนี้เนาะแล้วก็กลับลงมาแบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีครับว่าการที่เขา reject กลับขึ้นไปนะครับในนะครับในวันจันทร์เนี่ยเขาจะชนะโซนนะครับสำคัญหรือเปล่า ไล่ตั้งแต่โซนนี้เลยนะ สามศูนย์สองแปด หรือ สามศูนย์สามศูนย์ นะครับ สามศูนย์สามแปด แล้วก็ สามศูนย์สี่หก นะครับ แต่ถ้าเขาผ่านและยืนได้หมดเนี่ยครับโอกาสที่เขาจะขึ้นไปต่อแล้วก็ชนะแล้วก็ไปต่อได้ก็มีครับ แต่ถ้าเขายืนขึ้นมาสมมติว่ามาแค่ สามศูนย์สองแปด แล้วไม่ผ่านเลยนะครับ ก็เป็นไปได้ครับที่จะเอาแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเขาจะขึ้นมาหน่อยเอาไหลก็นะครับมาสู่ สามศูนย์สามแปด แล้วก็ลงต่อนะครับสำหรับขา sell เนาะก็ให้ดูโซนนี้เป็นสำคัญให้ดีนะครับสามโซนนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเขาลงมานะครับจะลงมาเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะลงมา แล้วก็จะดีดได้ครับ ก็คือที่ผมให้ราคาไว้นะก็คือ time frame เอช โฟร์ เนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยครับว่ามีนะครับแนวรับอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ สองเก้าแปดศูนย์ นะครับ สองเก้าแปดศูนย์ นะครับตีรวน ตีรวนตีรวนราคาไว้นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ ประมาณ สองเก้าแปดศูนย์ นะครับ ก็ตีไว้ ก็คือแนวตรงนี้แหละครับเป็นนะครับอ่าสำคัญเลยครับว่าเขาอาจจะมาจิ้มอยู่ในโซนนี้ครับแล้วก็กลับขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่ผมมองว่าถ้าเขาจะมาเอาอ่าปลายไส้จริงๆ ก็อาจจะมาเอาที่ สองเก้าแปดศูนย์ นะครับสำหรับการลง ครั้งนี้นะครับครับก็มุมมองผมก็ประมาณนี้นะครับยังก็ยัง มองว่านะครับในวันจันทร์เนี่ยอาจจะเป็นไปได้สองทางครับนะครับ ต้องหาจุดนะครับ สำคัญของเขาที่ผมให้ไว้เนาะถ้านะครับเขาจะขึ้นต่อเนี่ยเขาต้องยืนเหนือ สามศูนย์สองแปด กับ สามศูนย์สามแปด ไปให้ได้ครับ แต่ถ้าเขาไม่สามารถที่จะผ่านโซนนี้ สองโซนนี้ได้นะครับ โอกาสที่เขาจะเทลงไปต่อเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า เอช โฟร์ เขาทำให้เห็นแล้วครับว่าเขาทำ Head and Shoulder ไว้เนาะเตรียมพร้อมที่จะทุบลงเหมือนกัน แต่ถ้าเขาหลุดโซนนี้ขึ้นมายืนได้ก็มีโอกาสที่จะกลับเทรนนะครับเข้าไปอยู่ในเทรนหลักของเขาก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับยังไงก็อาทิตย์หน้าก็ต้องเทรดด้วยความระมัดระวังเนาะจะเป็นปิดแท่งมันนะครับปิดแท่งของเดือนนะครับของเดือนนะพูดถึงเดือนแล้วก็ไปดูแท่งเดือนนะครับว่าแท่งเดือนนะครับ จะปิดแท่งเดือนแล้วนะครับ จะเป็นยังไงเนาะนะครับ แท่งเดือนนะครับ แท่งเดือน เราก็ดูว่า หนึ่ง เดือนนะ อันนี้คือ scope กว้างๆเนาะหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวผมดูหนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือน อ่า หนึ่งเดือนนะครับแท่งเดือนแท่งเดือนนะครับ แท่งเดือนนี้แทบจะไม่เจอเลยนะครับแท่งเดือน นะครับแท่งเดือน อืม อือแท่งเดือนคือต้องสาวไกลมากครับแท่งเดือนนะ โอ้โหเห็นไหมครับแท่งเดือนนะแบบว่าถ้ามาดูแท่งเดือนกันนะจะเห็นว่ามันเต็มคาราเบลจริงๆนะเดือนนี้นะครับแบบว่าขึ้นไปแบบว่าตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ครับสอง ประมาณสองแปด นะครับสองแปด สองแปดห้าศูนย์นะครับสองแปดห้าศูนย์ได้ครับแท่งนี้นะสองแปดห้าศูนย์นะครับขึ้นไปบอกว่าเต็มคาราเบลเลยนะครับแสดงว่านะครับแท่งเดือนนะครับแท่งเดือนนะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะอีกไม่กี่วันประมาณอยู่ที่ แปดเก้า วันเพราะฉะนั้นเนี่ยแท่งเดือนมีโอกาสที่จะนะครับปิดเต็มแท่งได้ครับหรือไม่ก็ถ้าเขาลงมาหนักจริงๆก็อาจจะลงมาได้แค่นะครับครึ่งไส้ครับก็ประมาณสองเก้าห้าศูนย์นะครับที่มีโอกาสที่เขาจะทำลงมาอีกครั้งหนึ่งเนาะมาเอา ไส้ไส้ต่อไส้ตรงนี้ครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับฉะนั้นถ้ามาดูในเรื่องของแท่งเดือนเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่แท่งเดือนเขาจะปิดแบบ ย่อลงมาครึ่งแท่งครับเพราะฉะนั้นขาบายต้องระวังให้ดีนะครับมีโอกาสที่แท่งเดือนแท่งนี้นะครับจะย่อลงมาเพื่อจะนะครับให้แท่งใหม่นะครับ ปรับราคาขึ้นไปได้ครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีครับสำหรับขาบายนะอันนี้เน้นเน้นย้ำนะว่าขาบายต้องระวังให้ดีครับอย่าเพิ่งรีบบายนะหาจังหวะที่เขามีจุดกลับตัวที่สมบูรณ์แล้วค่อยหาจังหวะบายสวยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็วิเคราะห์ที่นี้นะครับสวัสดีครับ